สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การร่วมสำรวจเรื่องราวที่เราคัดสรรข้อมูลจากหลายแหล่งมาย่อยให้เข้าใจง่ายนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพระพุทธมหามณีรัตนประติมากร หรือที่เราคุ้นๆกันในชื่อ พระแก้วมรกตครับ
ค่ะ พระพุทธรูปองค์สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของไทยเลยนะคะ ซึ่งมีความพิเศษมากๆ อย่างที่คุณบอกเลย คือสร้างจากศิลาสีเขียว ซึ่งต่างจากพระพุทธรูปส่วนใหญ่ที่เรามักจะเห็นเป็นโลหะ
ใช่ครับ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามหรือความศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังเกี่ยวพันกับเรื่องอำนาจ การเมือง ประวัติศาสตร์อย่างแยกไม่ออกเลยครับ
จริงค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งตำนานเก่าแก่ อย่างรัตนพิมพมง หรือชินกาลมาลีปกรณ์ แล้วก็มีบันทึกประวัติศาสตร์ต่างๆ รวมถึงพระราชวินิจฉัยของรัชกาลที่ 4 ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้เราเห็นภาพที่ซับซ้อน แล้วก็น่าติดตามมากๆ
ครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ จะลองไล่เรียงเส้นทางการเดินทางอันยาวนานมากๆของพระแก้วมรกตแล้วก็เปรียบเทียบเรื่องเล่าในตำนาน กับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เราพอจะหาได้
เพื่อทำความเข้าใจบทบาทที่เปลี่ยนไปขององค์พระจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของราชบัลลังก์ได้ยังไง
ใช่ครับ เราจะมาลองแกะดูความหมายหลาย ๆ ชั้นที่ซ่อนอยู่ ทั้งเรื่องศิลปะ ประวัติศาสตร์ รัฐศาสตร์ หรือแม้แต่จิตวิญญาณ ที่ทำให้พระแก้วมรกตเนี่ยสำคัญมาจนถึงทุกวันนี้
งั้นเราเริ่มกันที่จุดกำเนิดเลยไหมคะ ซึ่งเป็นประเด็นที่ตำนานกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยให้ภาพที่ค่อนข้างต่างกัน แต่ก็น่าสนใจว่ามันไม่ได้ขัดแย้งกันไปซะหมด
ในตำนานนี้เล่าไว้แบบอัศจรรย์มากเลยใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าได้สร้างโดยคนธรรมดา
ถูกต้องค่ะ ตำนานอย่างรัตนพิมพวงศ์หรือชินกาลามาลีปกรณ์เขาเล่าตรงกันว่าสร้างขึ้นราวๆพ.ศ. 500 นู่นเลยนะคะ ที่กรุงปาตลีบุตรในอินเดีย แล้วก็เชื่อกันว่าเป็นฝีมือเทวดา หรือไม่ก็พระนาคเสนเถระผู้มีฤทธิ์เดชมาก
โห แล้ววัสดุล่ะครับ
วัสดุก็ไม่ใช่หินธรรมดาค่ะ ตำนานบอกว่าเป็นแก้ววิเศษชื่ออมรกตหรืออมรกตซึ่งขยายความว่าเป็นแก้วโลกาทิพยรัตนายก หรือก็คือหยกอ่อนที่พระอินทร์นะคะนำมาจากเขาพระวิบูลย์บรพต
ฟังดูเหนือจริงไปเลยนะครับ แล้วทำไมต้องเป็นแก้วล่ะครับ ทำไมไม่ใช่ทองคำเงิน หรือโลหะมีค่าอื่น ๆ ที่ดูสูงส่งเหมือนกัน
ในตำนานมีคำอธิบายเชิงปรัชญาไว้นะคะว่า การใช้แก้วเนี่ยเป็นการหลีกเลี่ยงกิเลสตัณหาของมนุษย์ คือถ้าสร้างด้วยทองคำหรือเงิน คนอาจจะโลภอยากได้อยากทำลาย อยากแย่งชิงกัน แต่ถ้าเป็นแก้วเนี่ยคนบาปอาจจะไม่เห็นคุณค่าที่แท้จริง แล้วก็ยังเสริมความขลังเข้าไปอีกนะคะ ด้วยความเชื่อว่าข้างในองค์พระเนี่ยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ถึง 7 พระองค์ ตามจุดสำคัญต่างๆ ของร่างกายพระพุทธเจ้าเลย
เหมือนเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอีก และยังมีเรื่องคำทำนายด้วยใช่ไหมครับ ที่บอกว่าพระองค์จะเดินทางไปที่ต่าง
ใช่ค่ะ มีคำพยากรณ์ไว้เลยว่าจะเสด็จไปโปรดสัตว์ใน 5 ดินแดนสำคัญ มีลังกาทวีป กัมโพชะศรีอโยธยา โยนกวิสัย หรือล้านนา แล้วก็สุวรรณภูมิ ซึ่งก็น่าแปลกนะคะว่ามันสอดคล้องกับเส้นทางที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในประวัติศาสตร์ช่วงหลัง
ๆ ครับ แต่พอมาดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์ จริง ๆ กับเรื่องพุทธศิลป์ กลับให้ข้อมูลที่ต่างออกไปเลย
ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นจุดสำคัญคือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ท่านทรงมีพระราชวินิจฉัยที่ต่างจากตำนานโดยสิ้นเชิง
ท่านว่ายังไงบ้างครับ
รัชกาลที่ 4 ท่านทรงพระราชนิพนธ์ไว้นะคะ หลังจากที่ทรงพิจารณาจากลักษณะพุทธศิลป์แล้ว ท่านไม่เชื่อว่าเทวดาสร้าง แต่ทรงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือช่างชาวล้านนาแถวแถวเชียงแสนมากกว่า ด้วยเหตุนี้ท่านก็เลยทรงเปลี่ยนการเรียกพระนาม จากเดิมที่อาจจะเรียกว่าพระแก้วอมรกตซึ่งมันสื่อถึงแก้วของเทวดาหรือพระอินทร์ให้เป็นพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ที่แปลว่า พระพุทธรูปที่ทำจากแก้วมณีอันประเสริฐ หรือที่เราเรียกสั้นๆ กันติดปากว่า พระแก้วมรกตนั่นเองค่ะ
อ๋อครับ เข้าใจที่มาของชื่อแล้ว แล้วเรื่องวัสดุล่ะครับ สรุปว่าเป็นมรกต emerald จริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นหินอะไรกันแน่
จากการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ ยืนยันว่าเป็นหยกอ่อนหรือ nephrite jade สีเขียวเข้มค่ะ ไม่ใช่มรกตแท้หรือ emerald อย่างที่ชื่ออาจจะทำให้เข้าใจผิด
คนละชนิดกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนลักษณะทางพุทธศิลป์นักวิชาการส่วนใหญ่เขาลงความเห็นว่า น่าจะเป็นสกุลช่างเชียงแสนยุคหลัง หรือบางทีก็อาจจะเป็นสกุลช่างพะเยา อายุราวๆพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 ก็คือประมาณ 900 ปีก่อน หรือราวๆพศ 1600 ไม่ใช่พศ 500 อย่างในตำนาน
เรื่องปางพระพุทธรูปก็เหมือนจะมีข้อมูลต่างกันนิดหน่อยนะครับ บางที่บอกปางสมาธิ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เรายึดถือกันคือ
ปางมารวิชัยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่ยอมรับกันแพร่หลายที่สุดแล้ว ส่วนขนาดก็กระทัดรัดนะคะ หน้าตักประมาณ 48.3 เซนติเมตร สูงร่วมฐานประมาณ 66 เซนติเมตร
ขนาดกำลังงามเลยครับ แต่ก็ยังสงสัยนะครับว่า พอข้อมูลตำนานกับประวัติศาสตร์มันดูต่างกันขนาดนี้ เราควรจะเชื่ออันไหนหรือมันขัดแย้งกันหรือเปล่าครับ
จริง ๆ อาจจะมองอีกมุมหนึ่งก็ได้นะคะ ว่ามันไม่ได้ขัดแย้งกันซะทีเดียว แต่อาจจะเรียกว่าเสริมพลังให้กันมากกว่า
เสริมพลังกันยังไงครับ
คือตำนานเนี่ยทำหน้าที่สร้างความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์เล่าเรื่องที่เหนือธรรมชาติทำให้คนเกิดความศรัทธา ความเลื่อมใสใช่ไหมคะ ส่วนหลักฐานทางประวัติศาสตร์กับศิลปะก็มายืนยันว่า องค์พระมีอยู่จริงนะ มีที่มาที่ไปนะ สร้างขึ้นในยุคนี้ด้วยฝีมือช่างแบบนี้ ทั้งสองส่วนนี้มันก็เลยทำงานร่วมกันทำให้พระแก้วมรกตกลายเป็นวัตถุที่มีความหมายลึกซึ้งมากๆ ทั้งในมิติความเชื่อแล้วก็มิติประวัติศาสตร์วัฒนธรรมด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ทีนี้เรามาตามรอยการเดินทางของท่านกันบ้างดีกว่า ช่วงแรก ๆ ที่ตำนานบอกว่ามาจากอินเดีย ไปลังกา กัมพูชา อโยธยา กำแพงเพชร อันนี้หลักฐานอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ช่วงก่อนที่จะมาถึงเชียงรายเนี่ย ส่วนใหญ่ยังเป็นเรื่องที่อ้างอิงตามตำนานอยู่ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่นักวิชาการยอมรับกันจริง ๆ มักจะเริ่มนับที่การค้นพบครั้งสำคัญที่เมืองเชียงราย ปีพศ 1977 ค่ะ
ครับ ตอนนั้นพบได้ยังไงครับ มีเรื่องเล่าที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ค่ะ พบในสถูปเจดีย์เก่าที่วัดป่ายะ ซึ่งปัจจุบันก็คือวัดพระแก้วที่เชียงรายนั่นเอง พอดีว่าเจดีย์โดนฟ้าผ่าจนยอดพังลงมา ชาวบ้านเข้าไปดูก็เจอพระพุทธรูปองค์หนึ่ง แต่ตอนแรกเนี่ยเห็นเป็นพระพูนปั้นธรรมดาธรรมดา เพราะว่าทั้งองค์ถูกพอกด้วยปูน แล้วก็ลงรักปิดทองทับไว้หมดเลย
อ้าวแล้วรู้ได้ไงครับว่าข้างในเป็นพระแก้วสีเขียว
เป็นเรื่องบังเอิญมาก ๆ ค่ะ คือพอเวลาผ่านไปสักพัก ปูนที่พอกไว้ตรงปลายพระนาสิกหรือตรงจมูกนะคะ มันเกิดกระเทาะแตกออกมานิดนึง ก็เลยเห็นเนื้อหินสีเขียวๆข้างใน ท่านเจ้าอาวาสตอนนั้นก็เลยลองให้คนค่อยๆ กระเทาะปูนออกดู ปรากฏว่าโอ้โห ข้างในเป็นพระพุทธรูปแกะสลักจากหยกสีเขียวเนื้อดี สวยงามมากๆเลยค่ะ
เพราะข่าวนี้พาออกไป คนคงตื่นเต้นกันน่าดูเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ ชื่อเสียงของพระหยกองค์นี้ก็ดังไปทั่วเลย จนไปเข้าหูพระเจ้าสามฝั่งแกน กษัตริย์ล้านนาที่ครองเชียงใหม่อยู่ ท่านก็เลยโปรดให้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาที่เชียงใหม่ในปีพุทธศักราช 1979
แต่เหมือนการอัญเชิญครั้งนั้น จะไม่ได้ราบรื่นไปเชียงใหม่ทันที มีเรื่องเล่าอีกแล้ว
เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ เขาว่าพยายามเปลี่ยนช้างถึง3เชือก ก็ยังเป็นเหมือนเดิม สุดท้ายพระเจ้าสามฝั่งแกนก็เลยทรงคิดว่า สงสัยเป็นพระประสงค์ขององค์พระแก้วเอง หรือไม่ก็เทวดาที่รักษาองค์พระอยากให้ไปลำปาง ท่านก็เลยยอมให้อัญเชิญไปประดิษฐานที่ลำปางแทน
ทำให้พระแก้วมรกตต้องไปอยู่ที่วัดพระแก้วดอนเต้าที่ลำปางก่อนนานเหมือนกันนะครับ
นานถึง 32 ปีเลยค่ะ กว่าจะได้เสด็จมาเชียงใหม่จริง ๆ ก็คือในรัชสมัยของพระเจ้าติโลกราช กษัตริย์องค์สำคัญมากๆของล้านนา ในปีพศ 2011 พระองค์ทรงอัญเชิญจากลำปางมาเชียงใหม่ได้สำเร็จ
การมาเชียงใหม่ครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่ย้ายที่ประดิษฐานเฉย
ใช่เลยค่ะ จุดนี้สำคัญมากจริง ๆ พระแก้วมรกตถูกอัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดเจดีย์หลวง ในซุ้มด้านตะวันออกขององค์เจดีย์ใหญ่อยู่นานถึง 84 ปีเลยนะคะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ ในยุคของพระเจ้าติโลกราชนี่เอง ที่เกิดการสถาปนาแนวคิดเรื่องพระคู่บารมีขึ้นมาอย่างชัดเจนมากๆ
คำว่าพระคู่บารมีนี่หมายถึงอะไรครับในตอนนั้น
มันคือการยกระดับความสำคัญของพระแก้วมรกตขึ้นไปอีกขั้นนะคะ ไม่ใช่แค่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ แต่กลายเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของอำนาจกษัตริย์ เป็นเครื่องยืนยันความชอบธรรมแล้วก็บุญบารมีขององค์กษัตริย์ด้วย คือใครได้ครอบครองพระแก้วมรกตก็เหมือนกับว่าได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ปกครองที่แท้จริง เป็นศูนย์กลางอำนาจของอาณาจักร แนวคิดนี้มันผูกพระแก้วมรกตเข้ากับการเมือง แล้วก็สถาบันกษัตริย์อย่างแน่นแฟ้นเลยตั้งแต่นั้นมา
เข้าใจแล้วครับ จากที่เป็นศูนย์กลางอำนาจที่เชียงใหม่ แล้วการเดินทางครั้งต่อไปก็นำพระองค์ข้ามแดนไปสู่ล้านช้าง หรือประเทศลาวในปัจจุบัน
อยู่ แล้วก็ทรงมีเชื้อสายกษัตริย์ล้านช้างด้วย ท่านเป็นลูกของพระเจ้าโพธิสาราชา ก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปที่เมืองหลวงพระบาง ซึ่งเป็นเมืองหลวงของล้านช้างตอนนั้น
มีเหตุผลอะไรในการอัญเชิญไปครับ และทำไมถึงไม่ได้กลับมาเชียงใหม่อีกเลย
ตามบันทึกฝั่งล้านนานะคะ เขาบอกว่าพระเจ้าชัยเชษฐาทรงอ้างว่าจะนำไปให้ญาติญาติที่หลวงพระบางได้สักการะในงานพระศพของพระบิดา คือพระเจ้าโพธิสาราชาที่เพิ่งสวรรคต แต่พอเสด็จไปถึงที่นู่นแล้ว พระองค์ก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ล้านช้างต่อเลย แล้วก็ไม่ได้กลับมาครองเชียงใหม่อีก พระแก้วมรกตก็เลยต้องประดิษฐานอยู่ที่หลวงพระบางไป 12 ปี
แต่เหมือนจะมีข้อมูลอีกด้านด้วยใช่ไหมครับ ที่บันทึกไว้ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือตำนานขุนบรมราชาธิราช ซึ่งเป็นของฝ่ายล้านช้างเอง กลับบันทึกต่างออกไป บอกว่าคนที่อัญเชิญพระแก้วจากเชียงใหม่ไป คือพระเจ้าโพธิสาราชเอง ไม่ใช่พระเจ้าชัยเชษฐา
อ้าว ไม่เหมือนกันซะงั้น
ค่ะ นี่แหละค่ะความซับซ้อนของบันทึกประวัติศาสตร์ คือเรื่องเดียวกันแต่ต่างฝ่ายก็อาจจะบันทึกต่างกันไปตามมุมมอง หรือตามผลประโยชน์ หรือความต้องการที่จะเน้นย้ำความสำคัญของฝ่ายตัวเอง
ไม่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นยังไง สุดท้ายพระแก้วมรกตก็ได้ไปอยู่ที่หลวงพระบาง แล้วก็ย้ายต่อไปที่เวียงจันทร์
ถูกต้องค่ะ ประมาณปีพศ 2107 พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชท่านก็ย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางไปเวียงจันทร์น่าจะเพื่อหนีอิทธิพลของพม่าที่กำลังแผ่ขยายอำนาจมามากในตอนนั้น แล้วท่านก็อัญเชิญพระแก้วมรกตตามไปด้วย แล้วก็โปรดให้สร้างหอพระแก้วขึ้นมาโดยเฉพาะเลยค่ะ สวยงามมาก เพื่อเป็นที่ประดิษฐาน
การอยู่ที่เวียงจันทร์นี่นานมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับการเดินทางช่วงอื่น
นานที่สุดเลยค่ะ อยู่ที่เวียงจันทร์ประมาณ 215 ปี บางตำราก็ว่า 219 ปี การที่ประดิษฐานอยู่ที่เดียวนานขนาดนี้ก็ทำให้ชาวล้านช้าง ผูกพันกับองค์พระแก้วมากๆ จนหลายคนเชื่อไปเลยว่าพระแก้วมรกตมีต้นกำเนิดที่ลาว
จนกระทั่งถึงยุคกรุงธนบุรีของสยามนี่เอง พระแก้วมรกตถึงได้กลับมาสู่แผ่นดินไทยอีกครั้ง
ใช่ค่ะ ปีพศ 2321 ตอนปลายรัชกาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์โปรดเกล้าให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งก็คือรัชกาลที่ 1 ในเวลาต่อมา ยกทัพไปจัดการความวุ่นวายที่หัวเมืองลาว แล้วก็ตีเมืองเวียงจันทน์ได้ พอเสร็จศึกก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตกลับมา พร้อมกับพระบางด้วย กลับมาที่กรุงธนบุรีค่ะ
พอกลับมาถึงธนบุรีแล้ว ท่านประดิษฐานไว้ที่ไหนครับ
สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านโปรดให้สร้างโรงพระแก้ว หรือมณฑปขึ้นที่วัดอรุณราชวราราม หรือวัดแจ้ง ซึ่งตอนนั้นอยู่ในเขตพระราชวังเดิมของกรุงธนบุรีนะคะ เป็นที่ประดิษฐานชั่วคราวอยู่ 5 ปี
ตรงนี้เองที่มีการตีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ช่วงท้ายรัชกาลของพระเจ้าตากสินด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ท่านทรงมีพระราชวิจารณ์ไว้เกี่ยวกับความวุ่นวายทางการเมือง แล้วก็พระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าตากสินในช่วงปลายรัชกาลนะคะ ท่านทรงอธิบายว่า เป็นเพราะทรงกำลังสิริของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมมิตรได้ คือเหมือนกับว่าพระบารมียังไม่ถึงพอที่จะรองรับความศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ของพระแก้วมรกตได้
อืม เป็นการตีความที่น่าสนใจนะครับ แม้จะมองในมุมการเมืองได้ว่าเป็นการสร้างความชอบธรรมให้ราชวงศ์จักรีก็ตาม
ใช่ค่ะ แต่มันก็สะท้อนความเชื่อที่ฝังลึกมากๆว่า องค์พระแก้วเนี่ยมีพลังอำนาจที่ส่งผลต่อความมั่นคงของราชบัลลังก์จริง
ได้ยินมาว่านอกจากวัดอรุณแล้ว ยังมีข้อมูลเสริมจากคัมภีร์เก่าๆว่าอาจจะเคยไปประดิษฐานที่วัดโพด้วยเหรอครับ
สมัยรัชกาลที่หนึ่งอะค่ะ มีกล่าวเป็นในๆไว้ว่า ก่อนที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วของเราจะสร้างเสร็จสมบูรณ์เนี่ย อาจจะมีการอัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานชั่วคราวที่พระอุโบสถวัดโพธาราม หรือวัดโพในปัจจุบันก่อน
เป็นไปได้เหรอครับ
ถึงแม้จะเป็นข้อมูลจากแหล่งเดียว แต่ว่าผู้แต่งท่านเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็อยู่ในยุคสมัยนั้นพอดี ก็เลยนับเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจค่ะทำให้เราเห็นว่าการจัดการเรื่องที่ประดิษฐานในตอนนั้น อาจจะมีความซับซ้อนมากกว่าที่เราทราบจากบันทึกหลักๆ ก็ได้
และแล้วการเดินทางที่ยาวนานมากๆ หลายร้อยปี ก็มาถึงจุดหมายปลายทางสุดท้ายที่กรุงเทพมหานครของเรานี่เอง
ค่ะ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ทรงปราบดาภิเษกแล้วก็สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีใหม่ในปีพศ 2325 เนี่ย พระองค์ทรงมีพระราชดำริว่า กรุงธนบุรีมันคับแคบไปหน่อย ไม่สมพระเกียรติที่จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืององค์สำคัญนี้ ก็เลยโปรดเกล้าให้สร้างพระอารามหลวงขึ้นในเขตพระบรมมหาราชวังเลย ก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตโดยเฉพาะค่ะ
การก่อสร้างวัดพระแก้วนี่ใช้เวลาประมาณ 2 ปี แล้วก็มีพิธีอัญเชิญที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยใช่ไหมครับ
ยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ ในวันจันทร์แรม 14 ค่ำเดือน 4 ปีมะโรง ซึ่งตรงกับวันที่ 22 มีนาคม พศ 1327 ได้มีพระราชพิธีอัญเชิญพระแก้วมรกตข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งธนบุรี มาประดิษฐานอย่างถาวรณพระบุษบกทองคำในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งการอัญเชิญครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการประกาศถึงความมั่นคงของราชธานีใหม่ แล้วก็การสถาปนาราชวงศ์จักรีอย่างสมบูรณ์แบบด้วยค่ะ
น่าสังเกตนะครับว่า ขนาดชื่อของราชธานีใหม่ คือกรุงรัตนโกสินทร์ก็ยังมีความเชื่อมโยงกับพระแก้วมรกตโดยตรงเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ชื่อเต็มๆของกรุงเทพที่เราท่องกัน กรุงเทพมหานคร อมรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยา คำว่าอมรัตนโกสินทร์เนี่ยก็มีในถึงการเป็นที่สถิตของพระแก้วมรกต อมรัตนะก็คือแก้วของเทวดาหรือพระอินทร์ โกสินทร์ก็คือพระอินทร์ทำให้กรุงเทพกลายเป็นเมืองแห่งพระแก้วอย่างแท้จริง
เอาละครับ หลังจากที่พระแก้วมรกตได้มาประดิษฐานเป็นการถาวรที่กรุงเทพแล้ว บทบาทและความสำคัญในยุครัตนโกสินทร์นี่เป็นยังไงบ้างครับ ยิ่งเด่นชัดขึ้นไหม
เด่นชัดขึ้นมากเลยค่ะ พระแก้วมรกตกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอย่างสมบูรณ์แบบ อาจจะเทียบได้กับแนวคิด Sacred Palladium ในวัฒนธรรมตะวันตก คือเป็นศูนย์รวมจิตใจ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครองอาณาจักร การที่ประดิษฐานอยู่ณใจกลางเมืองหลวง ใจกลางอำนาจการปกครองก็ยิ่งตอกย้ำความหมายถึงความมั่นคง ความสงบสุข แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองของชาตินะคะ
และความผูกพันระหว่างองค์พระกับสถาบันกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ก็ยิ่งถูกเน้นย้ำให้ชัดเจนขึ้นไปอีก โดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่ 4
ชัดเจนมาก ๆ ค่ะ รัชกาลที่ 4 ทรงให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก ท่านทรงตอกย้ำแนวคิดนี้ผ่านทั้งพระราชนิพนธ์แล้วก็พระราชกรณียกิจต่าง ๆ เลยนะคะว่า มีแต่ราชวงศ์จักรีเท่านั้นที่มีบุญญาธิการ มีบารมีคู่ควรที่จะดูแลรักษา และครอบครองพระแก้วมรกตเปรียบเสมือนองค์จักรพรรดิราช หรือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่โดยธรรมนั่นเอง
ท่านยังใช้การตีความประวัติศาสตร์มาสนับสนุนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านชี้ให้เห็นว่าอย่างกรุงศรีอยุธยา แม้จะยิ่งใหญ่แต่ก็ไม่เคยได้พระแก้วมรกตไปครอง สุดท้ายก็มีการผลัดเปลี่ยนราชวงศ์ มีศึกสงคราม ส่วนกรุงธนบุรีถึงจะได้มาแต่ก็ตามมาด้วยความวุ่นวายในช่วงปลายรัชกาล เพราะกษัตริย์ตามที่ท่านวินิจฉัยไม่สามารถรองรับพระบารมีได้ เรื่องราวพวกนี้ก็ถูกนำมาใช้เพื่อเน้นย้ำความชอบธรรมของราชวงศ์จักรี ในการเป็นผู้ดูแลพระแก้วมรกตสืบไป
อีกอย่างหนึ่งที่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนมากคือการย้ายพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา
อันนั้นก็สำคัญมากค่ะ การที่รัชกาลที่ 4 โปรดให้ย้ายพิธีถือน้ำ ซึ่งเป็นพิธีแสดงความจงรักภักดีของขุนนางต่อกษัตริย์ มาทำในพระอุโบสถวัดพระแก้วต่อหน้าพระแก้วมรกตเลยเนี่ย มันเป็นการหลอมรวมความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ เข้ากับการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของแผ่นดิน แบบแยกกันไม่ออกเลยค่ะ
และอีกพระราชพิธีสำคัญที่เรายังเห็นกันอยู่จนทุกวันนี้ และแสดงถึงความผูกพันนี้มากๆ ก็คือ พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตตามฤดูกาล
ใช่เลยค่ะ พระราชพิธีนี้ พระมหากษัตริย์จะเสด็จมาทรงประกอบพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงทั้ง 3 ฤดูด้วยพระองค์เองเป็นประจำทุกปีเลยนะคะ ปีละ 3 ครั้ง คือวันแรม1ค่ำเดือน 4 เปลี่ยนเป็นเครื่องทรงฤดูร้อน วันแรม1ค่ำเดือน 8 เปลี่ยนเป็นเครื่องทรงฤดูฝน และวันแรม1ค่ำเดือน 12 เปลี่ยนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาว
ความหมายเชิงสัญลักษณ์ของพิธีนี้คืออะไรครับ
พิธีนี้สะท้อนถึงพระราชภาระของพระมหากษัตริย์นะคะ ในการดูแลทุกสุขของประชาชน ให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขตลอดทั้งปี ตามฤดูกาลที่เปลี่ยนไป เป็นการเชื่อมโยงบทบาทของสถาบันกษัตริย์ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธศาสนาผ่านองค์พระแก้ว และก็ความผาสุกของบ้านเมือง เข้าไว้ด้วยกันอย่างชัดเจน และการที่พิธีนี้ได้รับการเผยแพร่สู่สาธารณะอยู่เสมอ ก็ยิ่งตอกย้ำภาพความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนี้ให้หยั่งรากลงไปในสังคมไทยค่ะ
โห ฟังทั้งหมดแล้วการเดินทางของพระแก้วมรกตนี่มันช่างน่าทึ่งแล้วก็เต็มไปด้วยความหมายที่ซ้อนทับกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ตั้งแต่จุดกำเนิดที่ผสมทั้งตำนานกับประวัติศาสตร์ ผ่านการเปลี่ยนมือเคลื่อนย้ายไปตามศูนย์กลางอำนาจของอาณาจักรต่างๆ จนมาเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของชาติและราชบัลลังก์ที่กรุงเทพ
ถูกต้องค่ะ พระแก้วมรกตจึงไม่ใช่แค่พระพุทธรูปองค์หนึ่ง แต่เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อนมากๆ ซึ่งหลอมรวมทั้งศรัทธาทางศาสนา คุณค่าทางศิลปะอำนาจทางการเมือง แล้วก็อัตลักษณ์ความเป็นชาติเข้าไว้ด้วยกัน เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เราเห็นว่าวัตถุสิ่งหนึ่งเนี่ยสามารถถูกให้ความหมาย แล้วก็มีบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไปได้ยังไง ตามบริบทของเวลาความเชื่อ แล้วก็เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ผ่านเข้ามา
และนี่ก็คือทั้งหมดของการเจาะลึกเรื่องราว พระแก้วมรกต การเดินทางอันศักดิ์สิทธิ์สัญลักษณ์แห่งราชบัลลังก์ที่เรานำข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง มาเรียบเรียงแล้วก็นำเสนอในวันนี้นะครับ
ก่อนจะลากันไปอยากจะฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้สักหน่อยนะคะ ว่าเมื่อเรามองย้อนไปถึงการเดินทางที่ยาวนานหลายศตวรรษ และพลังเชิงสัญลักษณ์ที่ผู้คนเชื่อมั่นว่ามีอยู่ในองค์พระ การที่ท่านประดิษฐานอย่างมั่นคงที่กรุงเทพในปัจจุบันนี้ มันยังคงส่งผลหรือมีความหมายยังไงต่อสังคมไทยบ้าง โดยเฉพาะในมิติที่ประวัติศาสตร์ ความเชื่อ แล้วก็สำนึกความเป็นชาติ มันยังคงทำงานร่วมกันอย่างเข้มข้นอยู่เสมอ ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดกันต่อนะคะ